กลับมาเดินหน้าพิสูจน์ความจริงกันต่อนะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปเกาะติดการทำงานของเจ้าหน้าที่ชุดปราบปรามยาเสพติด ที่เฝ้าติดตามพฤติกรรมของเป้าหมายนานกว่า 2 เดือน ก่อนจะวางแผนเข้าจับกุมได้ ขณะที่กำลังนำยาบ้าข้ามมาส่งในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬยึดยาบ้าได้ 12,000 เม็ดไปชมภาพเบื้องหลังภารกิจนี้ได้เลยครับ
พิสูจน์เรื่องจริงโดย AIS Air Asia
และรถคันที่2ครับ จะเป็นรถคุ้มกันครับเป็นรถคุ้มกันของชุดที่1กลุ่มผู้ค้าเนี่ยจะเดินขึ้นมาที่ถนนเส้นหลัก น่าจะมีการลักลอบส่งมอบกันที่ถนนเส้นหลัก
หลังใช้เวลากว่า 2 เดือน ติดตามความเคลื่อนไหวของกระบวนการค้ายาเสพติด สายข่าวได้แจ้งมายังเจ้าหน้าที่ว่า กลางดึกของคืนนี้จะมีการลำเลียงยาบ้าจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน มาส่งให้กับเป้าหมาย ในพื้นที่อำเภอบงคล้าจังหวัดบึงกาฬ
จับกุมไม่ได้ของกลางไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ขอให้พวกเราปลอดภัยทุกคนครับเช็คเสื้อเกราะด้วย เสื้อเกราะพร้อมนะ อาวุธ พร้อม
จุดที่ตำรวจและทีมพิสูจน์ความจริงจะเข้าไปตรวจสอบครับอยู่ห่างจากกองร้อยตชด244ไปประมาณ40กิโลเมตรซึ่งหากเป็นไปตามที่สายข่าวแจ้งเบาะแสเข้ามาครับจุดนี้จะเป็นจุดพักยาเสพติดของกลุ่มผู้ค้าจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเพื่อรอการขนย้ายเข้าสู่พื้นที่ชั้นในครับ แต่ภารกิจคืนนี้ต้องยกเลิกหลังสายข่าวแจ้งมายังชุดจับกุมว่าเป้าหมายเหมือนจะไหวตัวขอเลื่อนการส่งยาเสพติด แต่จากนั้นไม่นานสายข่าวได้แจ้งมายังเจ้าหน้าที่อีกครั้งยึดตามเวลาเดิมนั่นคือเวลา 3 นาฬิกา ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในตัวเมืองบึงกาฬ ชุดจับกุมจึงเข้าประจำจุดทันที ทีมพิสูจน์ความจริงร่วมสังเกตการอยู่กับชุดไล่ล่าชุดที่2จนพบรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยและรถเก๋งอีกคันขับตามเข้ามาในรีสอร์ทตำรวจจึงเข้าล็อกตัวคนขับรถจักรยานยนต์เอาไว้ได้ ส่วนอีก2คนวิ่งไปขึ้นรถเก๋งขับหลบหนีเข้าไปในตัวเมืองบึงกาฬจนถึงซอยตัน ชายหญิง2คนได้วิ่งหลบหนีหายไปในความมืด
ไปไม่ได้
ลุกตาม หยุด
ไม่เจอไม่เจอ ไม่เจอไม่เจอเช็คฝั่งโน้นเจอไหม
มันก็คงอยู่แถวนี้แหละครับพี่คงแถวนี้
มีแต่ลูกค้าเก่า
ครับ
ใช่ ตรงนี้ว่ามีแต่ลูกค้าเก่าวันนี้
ชุดจับกลุ่มจึงย้อนกลับมาค้นหาหลักฐานที่รีสอร์ทอีกครั้ง
เจ้าของยาชื่อหลีครับเฮียหลีครับ
เป็นคน
เป็นคนลาวครับ
เป็นคนลาว
ครับ
ต่างด้าวนะ
ครับผม
คนประเทศ
ครับ
เขาจะให้แต่ว่าตกลงว่าจะให้แหละแต่ไม่รู้จำนวนเท่าไหร่ถูกไหม
ครับ
ตามที่
ว่าจะได้ให้เงินผมว่า ให้มาที่มองให้
เราก็พูดตามความจริงอ่ะที่คุยกับสารวัตรเมื่อกี้
ครับ
ถูกต้องไหม
ครับ
เจ้าหน้าที่ยึดยาบ้าได้6 มัดรวม 11,973 เม็ดส่วนผู้ต้องหาคือนายสุรศักดิ์หรือหน่องสมบัติดียอมรับว่านอกจากจะเป็นผู้ค้าแล้วยาบ้าส่วนหนึ่งจะเก็บไว้เสพเองด้วย
เทื่อละ30-40 คนนะครับซื้อมาสูบกันค่อยเอามาสูบน้ำกันกับมัน ลูกน้องกรีดยาง ครับ
สูบกันจะคน
สูบกับเทื่อละ 2-3 คนนี่แหละครับกับหมู่ครับ
สูงสุดมือหนึ่งเสพมือจักเม็ด
10 ปลายครับ
ข้อมูลของตำรวจระบุว่านายสุรศักดิ์มีประวัติถูกจับคดียาเสพติดและคดีครอบครองอาวุธปืนแต่อยู่ระหว่างการสู้คดีในชั้นศาล ถือเป็นผู้ค้ายาเสพติดรายสำคัญที่ถูกจับตาพฤติกรรมอย่างใกล้ชิด ก่อนถูกจับอีกครั้งในคืนนี้
มีอยู่ในกระบวนการ4คน
ครับ
หลบหนีไปได้2คนอีก1คนเป็นผู้สั่งการเป็นคนลาวชื่อหลี
ครับ
นะครับอยู่ที่ฝั่ง ตอนนี้ตัวน่าจะอยู่ที่ฝั่งประเทศลาวนะครับแล้วก็สั่งการให้3คนเนี่ยคือจับได้คนเดียว
ครับ
คือนายหน่องเมื่อสักครู่นะครับ
ครับ
แล้วอีก2คนนึงก็คือหลบหนีขับรถหลบหนีไปแล้วก็จอดรถทิ้งไว้เจ้าหน้าที่ไปสามารถยึดตรวจยึดรถมาได้แล้ว
ช่วงรู้เล่ทันภัยช่วงนี้ สุจริตชนต้องดูเลยนะครับจะได้รู้ทันเล่โจร วันนี้ผมมีเรื่องเตือนภัยเกี่ยวกับแก๊งลักรถตู้ที่ตะเวนก่อเหตุมาหลายท้องที่บางท้องที่ก็ขโมยกันตรงๆบางท้องที่ก็ใช้กลอุบายในการขอเช่ารถตู้ไปใช้งานเมื่อเสร็จแล้วก็เชิดรถหนีแล้วก็ขายในตลาดมืดแก๊งนี้กำลังอาละวาดอย่างหนักไปติดตามกับคุณศันสนีย์มีชูสารครับ
รู้เล่ทันภัยกับดิฉันศันสนีย์มีชูสารเช่นเคยค่ะค่ำคืนนี้จะพาคุณผู้ชมไปเปิดโปงพฤติกรรมของแก๊งลักรถตู้ที่ออกอาละวาดในพื้นที่กรุงเทพมหานครล่าสุดก่อเหตุในท้องที่สน.ทุ่งมหาเมฆ แม้ชั้นนี้ตำรวจจะได้เบาะแสคนร้ายจากกล้องวงจรปิดใกล้จุดเกิดเหตุแต่ก็ยังดูมืดมนสำหรับการติดตามรถตู้เล่ห์เหลี่ยมของแก๊งนี้เป็นอย่างไร มีรูปแบบการก่อเหตุลักษณะไหนไปชมค่ะ ภาพจากกล้องวงจรปิดระบุเวลา 3:08 น.ของเช้าวันที่ 12 ตุลาคม 2558 บริเวณสามแยกหน้าวิทยุการบินซอยงามดูพลีเขตสีลมซึ่งเป็นช่วงที่รถตู้ป้ายแดงคันนี้ถูกโจรกรรมไปอย่างแนบเนียน คนร้ายใช้เวลาอยู่ในรถอย่างใจเย็นนานถึงครึ่งชั่วโมงก่อนจะขับหนีไปทางซอยนางลิ้นจี่ ที่น่าสงสัยคือมีรถกระบะสีดำจอดรออีกมุมถนน
พฤติกรรม
ซึ่งกล้องวงจรปิดบันทึกภาพ
ช่วงจังหวะรถตู้ออกอันนี้เข้าไป
มีคนวิ่งขึ้นรถ ก่อนจะขับตามรถตู้ที่ขโมยมาได้ไปอย่างกระชั้นชิด คาดว่าน่าจะเป็นสมาชิกในแก๊งที่ทำหน้าที่ดูต้นทาง
พบกล้องวงจรปิดนะครับที่บริเวณที่เกิดเหตุ มีภาพของรถตู้ถูกขับออกไปจากที่เกิดเหตุ นะครับแล้วก็มีรถของ รถยนต์กระบะคันหนึ่งขับตามไปซึ่งเราก็เบื้องต้นเนี่ยเราก็อาจสันนิษฐานว่า อาจจะเป็น หนึ่งใน กระบวนการของคนร้ายหรือเปล่าแล้วก็ยังพยายามตรวจสอบอยู่
ถือเป็นรถตู้คันล่าสุดที่หายไปในพื้นที่กรุงเทพทั้งที่จอดอยู่บริเวณนี้มาระยะหนึ่งแม้แต่ชาวบ้านในพื้นที่ยังอดแปลกใจไม่ได้เพราะที่ผ่านมาบริเวณนั้นจะมีรถยนต์คันอื่นๆที่มีราคาแพงจอดเรียงรายต่อกันแต่ไม่เคยถูกโจรกรรมคนร้ายกลับเจาะจงเลือกรถตู้ป้ายแดง ปกติไม่มีรถที่นี่ไม่มีรถหาย
ไม่มีค่ะ
เราแปลกใจไหมล่ะแปลกใจไหมอะทำไมถึงแปลกใจว่า
จอดเขาโอ้โหพี่ ก็ใช่ไงหนูถึงแปลก แต่หนูรู้แต่หนูพูดอะไรไม่ได้แต่หนูถึงแปลกใจไงว่าที่นี่ไม่เคยรถหายและรถจอดนะมีใหม่ๆจอดยาวไปถึงนู่นเลยพี่ให้รถตู้อะรถตู้คันหลายคันก็มาจอดตรงนี้เหมือนกันแต่ก็ไม่เคยหายขนาดเขามาฝากหนูจอดตรงนี้ก็ไม่เคยหาย
เหรอ ก็ไม่เคยหาย อืม
ก็หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารถมันหายไปได้ยังไง
ตำรวจเชื่อว่าแก๊งลักรถตู้คงมาซุ่มดูลาดเลาเพื่อรอจังหวะก่อเหตุ แต่ไม่ทันสังเกตว่ามีกล้องวงจรปิดติดตั้งอยู่ และคืนวันเกิดเหตุฝนตกหนักทำให้ปลอดคนและลงมือได้สะดวก
ผมเชื่อว่าคนร้ายอาจจะไม่ได้ใส่ใจตรงจุดนี้ แต่มองเห็นรถเป้าหมายแล้วก็คิดว่าตัวเองสามารถใช้เวลาไม่นานในการที่จะเข้าไปในรถและสตาร์ทรถออกไป เพราะหลังจากที่ขับออกไปแล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ใช้ความเร็วมากในการขับเร็วขับวิ่งน้ำกระจายเลย
หลังรถหายไม่นาน ผู้เสียหายซึ่งมีเพื่อนเป็นสมาชิกชมรมรถตู้เพื่อส่วนรวมแห่งประเทศไทย ได้แจ้งผ่านไลน์กลุ่มเพื่อขอความช่วยเหลือ ก่อนที่ข้อมูลจะกระจายออกไปทั่วประเทศในเวลาอันรวดเร็ว แต่ดูเหมือนจะไร้วี่แวว มีเพียงข้อมูลล่าสุดที่ได้จากพลเมืองดี ว่าพบรถตู้ป้ายแดงวิ่งอยู่ในจังหวัดสระแก้ว ก่อนที่เบาะแสทุกอย่างจะมืดมน เช่นเดียวกับนิพาแซ่คูเจ้าของรถตู้ให้เช่าที่เพิ่งหายไปเมื่อวันที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมา ขณะให้คนขับนำไปจอดไว้หน้าบ้าน ย่านเอกชัยบางบอน
ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกรณีที่จอดไว้ในตอนกลางคืนค่ะ แล้วก็รุ่งเช้าตื่นขึ้นมาก็รถหายซะแล้วนะคะ ซึ่งสถานที่จอดในแต่ละที่เนี่ยไม่น่าที่จะหายได้
สถิติรถตู้หายปีที่แล้วต่อเนื่องถึงปีนี้ ประธานชมรมรถตู้เพื่อส่วนรวมแห่งประเทศไทยยอมรับว่าหายเฉลี่ยเดือนละ 1-2 คัน โดยคนร้ายจะมีพฤติการก่อเหตุ
ข้างหน้ามีปั๊มไหม
2 รูปแบบ
จอดตรงที่มันมีเซเว่นอ่ะนะเดี๋ยวโชเฟอร์ไปซื้อบิ๊กโตกระทิงแดง
คือ ทำทีขอเช่ารถตู้ไปต่างจังหวัด จากนั้นจะออกอุบายให้คนขับรถตู้ลงไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อที่มีอยู่ในปั๊มน้ำมัน จากนั้นคนร้ายจะอาศัยจังหวะรีบขับรถตู้หลบหนีไป และอีกรูปแบบที่พบกันบ่อยๆและเกิดซ้ำๆคือการโจรกรรมขณะจอดอยู่ริมถนน
มิจฉาชีพนี้แฝงเข้ามาในรูปแบบก็คือ 1 มาสมัครเป็นคนขับรถ แต่แอบปั๊มกุญแจไว้ รู้ว่าพฤติกรรมการเคลื่อนไหวของรถคันนี้ อาจจะจอดอยู่ตรงไหนเวลาเท่าไหร่เวลาจะออกรับงานเวลาจะวิ่งเวลาจะเข้ามาตอนไหน
มีการตั้งข้อสังเกตทั้งจากตำรวจและจากชมรมรถตู้เพื่อส่วนรวมว่าแก๊งลักรถตู้อาจเป็นคนในที่เคยทำงานในบริษัท จึงรู้สถานที่จอดรถและพฤติกรรมคนขับ ก่อนจะผันตัวมาเป็นโจร ลักรถตู้เพื่อส่งขายไปยังประเทศเพื่อนบ้านตามใบสั่ง หรือรับออเดอร์จากแก๊งชำแหละรถที่ต้องการอะไหล่เฉพาะรถตู้ หรืออาจเป็นการแจ้งหายเพื่อเอาประกัน พร้อมแนะวิธีป้องกันภัยที่เจ้าของรถตู้ทำได้ไม่ยาก ทั้งการล็อกเกียร์ คลัตช์พวงมาลัยการจอดในสถานที่ปลอดภัย มีรั้วรอบขอบชิด และสุดท้ายคือการติดตั้ง GPS ที่ช่วยป้องกันรถหายได้เกือบ 100% ข้อมูลจากชมรมรถตู้เพื่อส่วนรวมระบุว่ารถตู้ที่ตกเป็นเป้าหมายของการโจรกรรม ส่วนใหญ่จะมีอายุการใช้งานไม่เกิน 2 ปี เพราะถือว่ายังขายได้ราคาดีค่ะ ขณะที่ตำรวจยืนยันว่าไม่เคยนิ่งนอนใจ ทุกครั้งที่เกิดคดีรถหาย รีบประสานงานไปยังศูนย์ปราบปรามการโจรกรรมรถยนต์และรถจักรยานยนต์สายด่วน 1192 ทันที ให้รีบสกัดหากพบเบาะแสรถต้องสงสัย พบกันใหม่สัปดาห์หน้า เพราะคุณต้องรู้กลโกง รู้ทันเล่โจร กับรู้เล่ทันภัย
มาร่วมกันเตือนภัยสังคมรู้ทันเล่โจรกับทีมงานพิสูจน์ความจริงได้โดยร่วมกันแจ้งเบาะแสมิจฉาชีพได้ที่ช่องทางเหล่านี้ครับ ช่วงหน้าห้ามพลาดเปิดตำนานกสิณไฟ ของหลวงปู่แขกเทพเจ้าแห่งเมืองสองแคว พระเกจิชื่อดังจังหวัดพิษณุโลก